สวัสดีครับรหัสดาว 78 รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาว เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายเดือนต่อไป ในเดือนนี้มีบริการตรวจสอบลัคนาราศีให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย นะฮะขั้นตอนที่ 1 เพียงท่านส่งวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิดนะครับ ไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิป ขั้นตอนที่2นะครับแอดไลน์ของท่านมาที่ Line @star78 star78 นะครับทักเข้ามาครับแจ้งชื่อของท่านนะครับ เราจะทยอยตอบลัคนาราศีนะฮะและส่งรูปดวงชะตาของท่านไปทาง Line @star78 ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับทำให้ครบทั้ง 2 ขั้นตอนนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในช่วงธันวาคมปี 2563 คุณจะจดจำปีนี้ไปได้อีกนานแสนนานเลยครับ มันเป็นปีที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงทำให้มังกรที่ยากจะเปลี่ยนแปลง ปฏิวัติตัวเอง เลิกกรอบความคิดเดิมที่เคยคิดมานานนะครับ ยอมฟังเรื่องราวใหม่ ยอมทดลองใช้นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ใช้แอปพลิเคชันใหม่ๆ และที่สำคัญได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งครับ ตั้งแต่ 5 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของพวกเราเนี่ยจะเริ่มโคจรเข้าสู่ภพตนุ ภพที่ ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีภพที่ลัคนาของเราสถิตอยู่ครับ เจ้าเรือนภพตนุ ดาวเสาร์ได้กลับสู่บ้านของตัวเองอีกครั้งแล้วครับ โอ้โห ยามอยู่ในภพวินาศนะครับ เดินถอยหลังพวกเราอ่อนแรงครับ อ่อนกำลังมาก ผู้คนดูถูกดูแคลน มองไปทางไหนดูมันยาก ดูมันมืดมน เราอดทนครับ เราอดทนมากๆนะฮะ เอาชีวิตรอดมาในแต่ละวันให้ได้นะครับ บรรดาดาวย่อยๆ ก็ทยอยเดินเข้าสู่โค้งสุภกรรมลาภะในช่วงท้ายปีให้เราได้มีโอกาสได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราได้เริ่มตั้งแต่ตอนที่ดาวเสาร์และดาวพฤหัสอยู่ที่ภพธนุตั้งแต่หลายเดือนก่อน หลายท่านที่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่จุดนั้นนะฮะสืบเนื่องมาจนถึงตรงนี้หลายอย่างบางคนเนี่ยเปลี่ยนมาก่อนโควิด -19 บางคนก็เปลี่ยนหลังเปลี่ยนหลังจังหวะล็อกดาวน์นะฮะ จนมาถึงวันที่ดาวเสาร์กลับเรือนตัวเองอีกครั้งแล้วเดินหน้าเต็มกำลังนะฮะ พลังกายพลังใจของพวกเรากลับมาอีกครั้ง แม่ยืม คำพูดอันหนึ่งครับ May force be with you always นะครับ ขอพลังจงสถิตอยู่กับทุกๆท่านเลยนะครับ ยาวนะครับ ยาวไปจนถึงนู่นนะครับ 1 มีนาคม 2566 นะครับ ก็ อีกนานครับกว่าดาวเสาร์จะย้อนเข้ากลับมาภพเสียอีกนะฮะ อีกเส้นเวลา10กว่าปีฮะกว่าดาวเสาร์จะเดินเข้าภพเสียอีกดังนั้นเนี่ยในจังหวะที่เดินหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะจะไม่มีทุกสถานภพมาขวางเรื่องราวต่างๆดังนั้น10กว่าปีที่อยู่ต่อไปด้านที่ต่อไปข้างหน้าเนี่ยนะฮะ ก็ จะเป็นจังหวะที่พวกเราจะได้เก็บเกี่ยวจะได้ทำสิ่งที่เราอยากทำกันมานานแล้ว ถึงแม้ในจังหวะนี้นะฮะมันจะมีจังหวะที่ดาวเสาร์อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสอีก แต่ก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆนะครับเพราะว่าช่วงมีนาคมปี 63 เนี่ย ดาวพฤหัสก็จะย้ายเข้าภพกดุมภะไปอยู่ นะฮะไปอยู่ในภพกดุมภะ ก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ ถึงจะอยู่ด้วยกันเป็นแค่เพียงช่วงสั้นๆนะครับแต่ก็จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งเหมือนกับรอบที่แล้วเลยการเปลี่ยนในขณะที่ดาวมันบีบแล้วก็เอื้อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเถอะครับนะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปี 2562 ครับยอมรับว่าทุกอย่างไม่ง่ายเลยครับแต่ทำให้รอดจากวิกฤตการณ์มาได้โดยที่ยังรักษาแกนหลักๆไว้ได้ ในขณะที่สิ่งที่เราริเริ่มใหม่ก็จะค่อยๆส่งผลนะฮะ เวลาเปลี่ยนแปลงไปทีหนึ่งขั้นหนึ่งเนี่ยความเร็ว นะฮะของการเปลี่ยนนะฮะมันก็ตามสไตล์ดาวเสาร์แล้วครับมันจะเปลี่ยนมันจะไม่เร็วเท่าไหร่นะฮะค่อนข้างช้าแต่มันแน่นอนฮะมันเปลี่ยนไปแล้วมันจะไม่เปลี่ยนกลับจริงๆนะครับ ก็ ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยนะฮะผลของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันจะ คงอยู่ไปอีกยาวนานทีเดียวนะครับยิ่งมีดาวพุธนะฮะเจ้าเรือนภพสุภาริมาอยู่ที่ภพตนุด้วยแล้วยิ่งกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไป ให้เร็วยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ ก็ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาซึ่งความ ดีความงามความสุขความเจริญมาให้นะครับ ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เจ้าเรือนภพปุตตะและกัมมะนะฮะจะมาอยู่ที่ภพกัมมะนะฮะตั้งแต่ 18 พฤศจิกายนจนถึง 12 ธันวาคม ความเป็นปุตตะกัมมะเนี่ยเกี่ยวเรื่องของกับความคิดความอ่านนะครับ ทำให้เราเนี่ยเป็นพวกจอมโปรเจกต์นะคิดแล้วทำหรือไม่ทำมันก็อีกเรื่องนะแต่เราก็อยู่ดีๆก็ชอบคิดไปเรื่อยนะครับ ก็ บางทีมันก็มีความสุขนะครับได้คิดโปรเจกต์อะไรต่างๆขึ้นมาอยู่เนี่ย ก็ถึงจะได้ทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับแต่คราวนี้เนี่ย ดาวศุกร์มันได้ตำแหน่งดีฮะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วย คิดได้แล้วก็คิดดีแล้วก็ทำได้ด้วยฮะคราวนี้ ยิ่งหลังวันที่ 12 ธันวาคม ไปแล้วเนี่ยดาวศุกร์มันจะจรเข้าภพกัมมะนะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่คิดนะฮะและทำจะให้ผมเป็นรูปธรรมแล้วทีเนี้ยเรารอมาหลายปีครับถึงเวลานี้จริงๆสักทีนะฮะ ราหูย้ายเข้าภพปุตตะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่คิดที่ทำเนี่ยจะเป็น เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่ คือมัน เจ้าคือเดิมเลยเนี่ยราหูเป็นเจ้าเรือนของภพกดุมภะนะครับมาอยู่ในปุตตะเนี่ยอยู่ไปปีครึ่งเป็นช่วงที่ตัวเรามีกำลังเสาเป็นเกษตรเนี่ยวันที่ผู้คนเขาจะหันกลับมามองเราเนี่ยอย่างไม่ดูถูกดูแคลนเนี่ยฮะมันจะเป็นช่วงเวลานี้แหละ ใน12ราศีเนี่ยเราอดทนที่สุดแล้วฮะมันถึงวันที่เราจะถูกมองไปอีกแบบนึงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ที่ภพสุภะเนี่ยนะฮะก่อนที่ จะดาวศุกร์นะฮะอยู่ที่ภพสุภะแล้วก็ก่อนที่จะมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธจรมาอยู่ด้วยในจังหวะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการสิ้นสุดของปัญหาอะไรบางอย่างนะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ท่านได้รับผลดีนะจากการทำงานของท่าน ในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะ ถึงจุดนั้นเนี่ยท่านก็จะทราบเองนะครับว่าไอ้สิ่งที่มันจะต้องสิ้นสุดลงไปในช่วงเวลานั้นนะมันคืออะไร และในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยท่านจะได้รับโชคจากมิตรผู้อยู่ทางไกลนะฮะโชคอาจไม่ใหญ่มากครับ เพราะมันเป็นแค่เทวีโชคแต่ก็คงจะทำให้ท่านชุ่มชื่นใจได้ไม่น้อย ราหูที่เพิ่งย้ายจากภพอริมายังภพปุตตะเมื่อวันที่10กันยายนนี้สร้างความแตกต่างอย่างมากครับ ปัญหาต่างๆมันจะลดลงความยากของอุปสรรคก็จะลดลง ความคิดริเริ่มต่างๆมันแจ่มใสมองไปทางไหนก็เห็นลู่ทางนะครับ เห็นแต่ว่ายากนะครับแต่ว่ามันจัดการได้หมดนะฮะ ราหูเนี่ย นะฮะเป็นเจ้าเรือนกดุมภะมาอยู่ที่ภพปุตตะเนี่ยบุตรบริวารของท่านเนี่ยจะช่วยนำพาเงินทองมาสู่ท่าน ชาวลัคนาราศีมังกรครับตรงไปตรงมาอย่างนี้เลยจริงๆนะครับ บุตรบริวารคนที่อยู่เคยท่านต้องช่วยประคับประคองดูแลจะนำเงินนำทองมาสู่ท่านนะฮะ เพียงท่านทำให้ถูกกับจริตของพระราหูนะครับลองกลับไปฟังคลิปเรื่องราหูย้ายอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ยากนะมันไม่ยากจริงๆนะครับ ราหูมาเที่ยวนี้ให้คุณครับหากเรารับประโยชน์ที่ท่านพยายามมอบให้ได้นะฮะ ย้ายคราวต่อไปเนี่ยได้บ้านได้รถกันเลยทีเดียวนะครับเพราะย้ายคราวหน้าเนี่ย ราหูเข้าภพพันธุครับ ราหูย้ายเข้าภพพันธุโอกาสดีมาแล้วครับอย่าปล่อยให้หลุดลอยไป เร่งลงมือครับทำอะไรได้ทำครับอย่าลังเลไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือพนักงานประจำนะครับ ก็ให้ไวครับให้ไว ก่อนวันที่27ธันวาคมเนี่ยดาวอังคารอยู่ที่ภพสหชัดครับ ลาภะอยู่สายชะเนี่ยสังคมรอบข้างเพื่อนฝูงหมู่มวลมิตรผู้ติดตามนำลาภผลนะฮะมาสู่ท่านนะครับอาจได้เดินทางไปยังที่คุ้นเคยหรือเดินทางระยะใกล้ๆนะครับ หลังวันที่27ธันวาคมไปแล้วเนี่ยดาวอังคารเข้าสู่ภพพันธุ คนที่ทำงานอยู่กับบ้านเนี่ย จะมีโชคนะฮะมีโชคจากการทำงานฮะ เพราะว่า ในจังหวะนี้มันอาจจะได้ออเดอร์นะฮะหรือได้จังหวะที่เรียกได้ว่าเป็นงานพิเศษงานอะไรเข้ามานะครับก็ขยับทำกันไปขยับทำได้กันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยนะฮะ ก็ ดูครับว่าจะมีโอกาสได้ อะไรได้บ้าง เงินมาครับก็อย่าปฏิเสธเงินเลยครับยังไงเราก็ยังต้องใช้กันอีกมากนะช่วงวันสิ้นปีนะฮะจรเข้าภพปัตตนิพอดีนะครับความรักเป็นเกษตราธิบดีนะดาวจันทร์เข้าภพปัตตนิพอดีในช่วงนั้น นะ ก็คงจะชื่นมื่นแหละครับถึงจะแม้จะมีปัญหากันนิดหน่อยนะตามสไตล์ความรักของ ชาว ลัคนาราศีมังกรครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงครับความรักก็ยังเป็นสิ่งสวยงามอยู่เสมอแล้วครับ ครับผมเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับรหัสดาว78สวัสดีครับ